เรื่องราวของ 100 ปีแห่งความว่างเปล่า ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นปริศนาใหญ่ในเรื่องของ One Piece ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ใครหลาย ๆ คนนั้นอยากจะรู้รวมถึงตัวผมเองด้วยเช่นกัน ภายในเรื่องก็เคยมีการกล่าวถึง 100 ปีแห่งความว่างเปล่าที่ว่าจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับรัฐบาลโลก และทางรัฐบาลโลกเอง ก็ได้คอยกำจัดคนที่พยายามจะตามหาเรื่องราวของ 100 ปีแห่งความว่างเปล่า นั่นจึงทำให้เพิ่มความอยากรู้ของทุกๆคนเป็นอย่างมากว่าไอ้เรื่องราว 100 ปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยมันเป็นอะไรกันทำไมมันถึงสำคัญมากขนาดที่ว่าทางรัฐบาลโลกต้องไล่กำจัดคนที่พยายามจะเอาความจริงในเรื่องนี้ออกมาเปิดเผย ถึงแม้ว่าเรื่องราว 100 ปีแห่งความว่างเปล่านั้นจะเป็นความลับที่ยังไม่ถูกพูดถึง แต่ว่าก็ยังมีตัวละครบางตัว ที่ได้ทราบและรู้ความจริงเกี่ยวกับมัน วันนี้ผมจึงขอพาทุกท่านมาพบกับ 10 ตัวละคร ที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ 100 ปีแห่งความว่างเปล่า ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปกันเลย อันดับที่ 10 คุณหมอครอกคัส เป็นหมอที่ดูแลปลาวาฬชื่อลาบูนอยู่ตรงแหลมแฝด ถึงแม้ว่าคุณหมอคลอกคัสนั้นจะอยู่ที่ประภาคารมาเกือบแทบทั้งชีวิต แต่เขาก็ได้ออกทะเลไปถึง 3 ปีในฐานะแพทย์ที่อยู่บนเรือของราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์ สาเหตุที่เขาได้ออกเดินทางไปในครั้งนี้ก็คือ การไปตามหากลุ่มโจรสลัดลุมบา และช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดให้กับโกดีโรเจอร์ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยเหลือโรเจอร์ได้ในตอนนั้น แน่นอนว่าการที่คุณหมอคลอกคัสได้เดินทางไปพร้อมกับโกดีโรเจอร์ มันก็ทำให้เขาได้เดินทางไปถึงยังลาฟเทล และที่ลาฟเทลพวกเขาก็ได้เจอกับสมบัติของจอยบอยที่ได้ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อ 800 ปีก่อน และได้รู้เรื่องราวความหมายของอาวุธโบราณกับความหมายของดี หลายๆ คนอาจจะคิดว่าในช่วงการเดินทางคุณหมอคลอคัสน่าจะไม่ได้ทำอะไรมากนอกจากการรักษาโรเจอร์ใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆ แล้วคุณหมอคลอคัสเนี่ยก็เป็นสายต่อสู้เหมือนกันนะ และเวลาที่เรือของโรเจอร์มีการจัดปาร์ตี้กันเมื่อไหร่เนี่ยโรเจอร์กับคลอคัสก็จะทะเลาะกันบ่อยมากๆ แต่ก็เป็นการทะเลาะกันแค่แบบขำๆนะ หลังจากที่กลุ่มของโรเจอร์ได้ทำการแยกย้ายกันไปแล้ว คุณหมอคลอกคัสก็ได้กลับมาที่ประภาคาร เพื่อดูแลลาบูนต่อไป และเฝ้ารอวันที่กลุ่มโจรสลัดลุมบ้าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อันดับที่ 9 โคสกิโอเด้ง โอเด้งนั้นได้ออกมาใช้ชีวิตในการเป็นโจรสลัดถึง 5 ปี และเขาก็มีตำแหน่งไปถึงหัวหน้าหน่วยที่ 2 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว และหลังจากนั้นเมื่อความห้าวของโอเด้งมันดูเป็นที่ถูกใจของโรเจอร์เนี่ย โรเจอร์ก็ได้ชักชวนโอเด้งให้เข้ามาอยู่กลุ่มโจรสลัดของโรเจอร์ หลังจากที่พวกเขาได้เจอสมบัติของจอยบอย โอเด้งก็ได้เดินทางกลับไปยังวาโนคุนิ โดยมีความตั้งใจว่าจะทำการเปิดแคว้นวาโนคุนิและนั่งตำแหน่งโชกุนแทนพ่อของเขา แต่ก็ถูกโอโรจิกับไคโดทำการแทรกแซงและปั่นป่วน จึงทำให้โอเด้งถูกประหาร แล้วแคว้นวาโนคุนิก็ตกเป็นของโอโรจิกับไคโด เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากที่ว่าคนในตระกูลโคสกิจะมีหน้าที่ในการจารึกข้อความต่างๆ ลงบนโพเนกลิฟ แต่ความรู้ในเรื่องของการจารึกแผ่นโพเนกลิฟกับการอ่านภาษาโบราณเนี่ย โอเด้งยังไม่ได้ทำการถ่ายทอดวิชาให้กับลูกของเขาเลย อย่างไรก็ตามถึงโอเด้งจะไม่อยู่แล้ว แต่มันก็มีสมุดจดบันทึกการเดินทางของโอเด้งอยู่นะ ที่บันทึกเรื่องราวการเดินทางตลอดระยะเวลา 5 ปีในการเป็นโจรสลัดของเขา อันดับที่ 8 สคอปป้าเกียบัน อีกหนึ่งขุมกำลังการต่อสู้ของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ เป็นคนที่ใช้ขวานคู่ และดูจะเป็นคนที่คอยดูเส้นทางการเดินเรือของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ แน่นอนว่าเกียบันนั้นก็ได้ร่วงรู้ถึงสมบัติที่จอยบอยได้ทิ้งเอาไว้ให้ เรื่องของอาวุธโบราณ เรื่องของ 100 ปีแห่งความว่างเปล่า และความหมายของคำว่าดีในชื่อ อันดับที่ 7 คู่หูของราชาโจรสลัดซิลเวอร์เรลี่เรลี่ได้ทำการถ่ายทอดและสอนวิชาต่างๆนานาให้กับลูฟี่ จึงทำให้ลูฟี่สามารถพัฒนามาได้จนถึงทุกวันนี้ อีกทั้งเรลี่ยังเคยจะบอกถึงเรื่องราวของ 100 ปีแห่งความว่างเปล่า และความหมายของคำว่าดีในชื่อ ให้กับพวกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมาแล้วด้วยนะ เพราะว่าตอนนั้นอูซบน่ะไปถาม แต่ก็ถูกลูฟี่นั้นขัดเอาไว้ก่อน เพราะว่าลูฟี่เนี่ยต้องการจะผจญภัยไปพร้อมๆ กับเพื่อนๆของเขา และค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาทีละนิดทีละนิด อันดับที่ 6 ราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์ผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นคนที่ได้ครอบครองทุกอย่างบนโลกใบนี้ โรเจอร์นั้นมีพรรคพวกที่เชื่อใจได้ และทุกคนก็ได้ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานาไปพร้อมกับเขา การผจญภัยของโรเจอร์นั้นดูจะเป็นการผจญภัยที่เร่งรีบ นั่นก็เป็นเพราะว่าชีวิตของเขานั้นจะอยู่ต่อได้อีกไม่นาน เพราะโรเจอร์นั้นได้ป่วยเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาได้ทำได้เพียงก็แค่ให้คุณหมอครอกคัสช่วยบรรเทาอาการของมันก็เพียงเท่านั้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้โรเจอร์ได้ไปขอตัวของโคสกิโอเด้งจากหนวดขาวมา เพราะโอเด้งเป็นคนที่สามารถอ่านโพเนกลิฟได้ หลังจากที่โอเด้งได้ขึ้นมาอยู่บนเรือของโกดีโรเจอร์ ตัวของโรเจอร์เองนั้นก็เหลือเวลาที่มีชีวิตอยู่ได้เพียงอีกแค่1ปีเท่านั้น แต่ในที่สุดกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ก็สามารถพิชิตท้องทะเลได้ในที่สุดและไปถึงยังลาฟเทล เกาะที่ไม่ได้มีใครย่างกรายมาถึง 800 ปี หลังจากที่เขาได้ทำตามความฝันสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย เขาก็ได้ทำการยุบกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ลง แล้วได้ไปมอบตัวให้กับทางกองทัพเรือ อันดับที่ 5 ไคโด ตัวของเขานั้นเคยอยู่กลุ่มโจรสลัดร้อคดีเซเบคมาก่อน ไคโดได้เคยพูดกับลูฟี่เอาไว้ว่า แกน่ะเป็นจอยบอยไม่ได้หรอก ในตอนแรกที่ผมได้อ่านมังงะในส่วนคำพูดของไคโดเนี่ย ผมก็แบบฮะ อะไรนะ แล้วผมก็ย้อนกลับไปอ่านใหม่ ฮะ จอยบอย คือแบบผมงงมาก จอย เกมบอย อะไรวะงงไปหมดเลย ต้องขอย้อนความกลับไปก่อนว่าร้อคดีเซเบคที่เป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดร็อกเนี่ย เขาเป็นคนที่ชอบค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับความหมายของคำว่าดีมาอยู่แล้ว แล้วก็คอยค้นคว้าหาข้อมูลของ 100 ปีแห่งความว่างเปล่าด้วย มันจึงไม่แปลกเลยนะครับที่เขาจะรู้เรื่องราวของจอยบอยและได้เอามาเล่าสู่กันฟังให้กับสมาชิกในกลุ่มอย่างไคโด อันดับที่ 4 เอ็ดเวิร์ด นิวเกต ก่อนที่โรเจอร์จะมอบตัวให้กับทางกองทัพเรือ เขาได้เข้ามาหาหนวดขาวและได้ดื่มสังสรรค์กันเป็นครั้งสุดท้าย โรเจอร์ได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับลาฟเทลให้กับหนวดขาวได้ฟัง ซึ่งนั่นก็รวมถึงความหมายของคำว่าดีในชื่อ และที่มารินฟอร์ด ก่อนที่หนวดขาวจะเสียชีวิต เขาได้พูดออกมาดังกึกก้องว่า One Piece นะมีอยู่จริง และกล่าวออกมาด้วยว่ามาเชลดีทีชไม่ใช่คนที่โรเจอร์กำลังรออยู่ อันดับที่ 3 แชงคูสถึงแม้ว่าแชงคูสจะไม่ได้เดินทางไปยังลาฟเทลกับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ เพราะว่าเขาต้องคอยดูแลและเฝ้าไข้บากี้อย่างใกล้ชิด แต่เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รู้เรื่องราวของ 100 ปีแห่งความว่างเปล่า ความหมายของคำว่าดี อาวุธโบราณ อีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มีความ balance หรือสมดุลเป็นอย่างมาก เพราะว่าคนในกลุ่มเนี่ยมีความเก่งที่จะพอๆกันแล้วก็เท่าๆกัน และแน่นอนว่าในกลุ่มโจรสลัดผมแดง จะต้องมีคนที่คอยตามหาข่าวหรือว่าคอยเก็บข้อมูลที่เป็นความลับของโลกอะไรต่างๆ นานามาเป็นแน่ อันดับที่ 2 5 ผู้เฒ่าแห่งดวงดาว คนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ควบคุมวงการรัฐบาลโลก คือ 5 ผู้เฒ่าแห่งดวงดาวเคยคุยกับดรโคลเวอร์ที่เกาะโอฮาร่า ซึ่งในตอนนั้นนะครับดรโคลเวอร์เนี่ยดูจะแบบว่าพูดมากจนเกินไป ประมาณว่าดรโคลเวอร์นี่แหละเป็นคนที่รู้เรื่องราวของ 100 ปีแห่งความว่างเปล่า 5 ผู้เฒ่าแห่งดวงดาวเลยบอกไปว่าการที่คนชอบศึกษาเรียนรู้นั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่การที่รู้มากจนเกินไปนั้นเป็นเรื่องที่อันตราย ก็เลยสั่ง Buster Call จมเกาะโอฮาร่าไปเลย นั่นจึงแปลว่า 5 ผู้เฒ่าแห่งดวงดาวน่าจะเป็นคนที่รู้เรื่องราวของ 100 ปีแห่งความว่างเปล่า แต่ว่าเขาไม่อยากจะให้พวกประชาชนคนทั่วไปเนี่ยรู้ความจริงก็เลยทำการปิดบังเรื่องนั้นเอาไว้ เพราะถ้าทุกคนรู้ความจริงก็อาจจะทำให้เกิดความสั่นคลอนกับรัฐบาลโลกได้ อันดับที่ 1 ท่านอิม ผู้ที่ดูจะเป็นจุดสูงสุดของโลกใบนี้ การที่ท่านอิมต้องการจะจัดการกับใครหลาย ๆ คน ที่ดูจะเป็นการเชื่อมโยงเกี่ยวโยงกับการเป็นบันไดขึ้นไปยังข้อมูลของ 100 ปีแห่งความว่างเปล่า นั่นจึงแปลว่าท่านอิมต้องการจะปิดบังความเป็นจริงเพื่อไม่ให้มีใครได้ร่วงรู้ เป็นยังไงบ้างครับกับตัวละครที่รู้เรื่องราวของ 100 ปีแห่งความว่างเปล่า และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับตัวละครเหล่านี้ และยังมีตัวละครไหนอีก ที่เป็นตัวละครที่น่าจะรู้เรื่องราวของ 100 ปีแห่งความว่างเปล่า แต่ผมไม่ได้พูดถึง ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเขียนอธิบายกันด้วยนะ แล้วผมจะไปตามอ่านอย่างแน่นอน ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อีกเช่นเคย สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะดูวิดีโออื่นๆ ก็กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่วันหน้า วันนี้ สวัสดีครับ